ผมชื่อโรมนิทิกา hey! uh oh! uh oh! ผมถูกทับหลัง เยือหลายลายที่ถูกค่าเป็นพวกมาตุลีองค์การมาตุลีเป็นองค์การลับที่มีสมาชิกเป็นอาีุธป้ระดับชาติทุกครั้งที่มันฆ่าใาอินซีแดงก็ต้องทิ้งนำบัตรไว้บนศพเสมอแต่จนถึงบัตรนี้เราก็ยังไม่รู้สะิทีว่าตัวจริงของมันเป็นใครผมว่าอินซีแดงเนี่ยต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญทั้งดาบและก็ะปืน่น คนี้เขาแสกหน้าได้ถูกนัดเนี่ยต้องไม่ธรรมดาหรือว่าเราต้องมีวีรละบุรุษยังอินซีแดงเอาไว้จัดการคนเร็วๆพวกนี้กันบ้างอีนบุรุษเหรอครับสรั้วอีนนี่มันฆาตกร่ยชัดหนึ่งเก้าหนึ่งแจ็้งมีเหตุูนเก้าในห้างคือว่าอินซีแดงมันอยู่ในนี้แน่นอนพวกทีมนี่เขาไปเช็คดูตัวเฮียอะไรโค้งเปตัววะเนี่ย ราจนถึงตอนนี้คนชั่วมันหมดไปจากโลกนี้แล้วหรือยังอิงซีแดงจะต้องฆ่าคนสักกี่คนถึงจะพอพลายมากน